Hi 안녕 สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำเมนูนมสดกุหลาบกันนะคะ มาดูกันเลย วัตถุดิบก็มีนมสด นมข้นหวาน ไซรัปกลิ่นกุหลาบ แล้วก็น้ำแข็งนะคะ เรามาดูกันเลย ขั้นตอนแรกก็จะใส่น้ำแข็งลงไปในแก้วนะคะ น้ำแข็งเนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่าจะมีกลีบกุหลาบนะคะ อยู่ในตัวน้ำแข็งนะคะ เป็นแบบโฮมเมดนี่ เห็นไหมเอ่ย ใส่ลงไปเลยนะคะ ประมาณ 3-4 ก้อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ไซรัปกลิ่นกุหลาบลงไปนะคะ ใส่ไม่ต้องหมดนะคะ ประมาณนี้เลย จากนั้นก็ใส่นมข้นหวานตรามะลิลงไป เขาไม่ได้สปอนนะทุกคน <laughs> ก็ใส่ลงไปเลย เรียบร้อย เอ้ย ปิดยาก <laughs> จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ใส่นมสดลงไปเลย ใส่ไม่ต้องเต็มนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะใส่น้ำแข็งต่อ ใส่น้ำแข็งลงไปเพิ่มเลย เรียบร้อย จากนั้นก็ใส่นมสดลงไปเลย เกือบเต็มนะคะทุกคน แล้วก็เราก็จะใส่ไซรัปกลิ่นกุหลาบเพิ่มลงไปที่เราเหลือตอนต้นเมื่อกี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน อยากให้ทุกคนลองไปทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลย ขอบคุณทุกคนที่กำลังดูอยู่จนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ